เคยไหมครับ ขับรถเข้าปั๊ม จะเติมลม แล้วไม่รู้เติมเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมบังแอมนะครับ เคยไหมครับ ขับรถเข้าปั๊มเพื่อจะเติมลมยาง แต่ไม่รู้จะเติมเท่าไหร่ การเติมลมยางนั้นสำคัญนะครับ ว่าจะเติมล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่ เพราะมันส่งผลต่อการขับขี่นะครับ ผลเสียถ้าเราเติมลมยางผิดวิธี การขับขี่การทรงตัวของรถจะไม่เหมือนเดิม และจะทำให้ยางเสียไวขึ้น เพราะถ้าเราเติมลมยางน้อย ไม่เท่าสเปคของเขาหรือไม่ได้มาตรฐาน ยางจะเกิดการบิดตัวทำให้เกิดยางแตกยางรั่วง่ายขึ้น การขับขี่การเบรกการอะไรก็ไม่ปลอดภัยส่งผลหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ กับลมยาง นี่คือผลเสียของเขา แต่ถ้าเราเติมแบบถูกต้องได้มาตรฐานแล้ว การขับขี่จะปลอดภัยขึ้นนะครับ นิสสันนิวอเมร่าเคยรู้บ้างไหมว่าสเปคการเติมลมยางเท่าไหร่ ลมยางของนิสสันอเมร่านะครับ ล้อหน้าคู่หน้ามาตรฐานเลย สเปคจากโรงงานต้องเติม 38 ปอนด์นะครับล้อคู่หลัง 35 ปอนด์ทำไมต้องล้อคู่หน้ามากกว่าคู่หลัง เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหลายๆคนเลยนะครับ ที่เข้าใจว่าล้อคู่หน้าต้องเติมน้อยกว่าล้อคู่หลัง อันนี้แล้วแต่สเปครถนะครับ ถ้าในนิสสันนิวอเมร่าเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อทำไมต้องเติมล้อคู่หน้ามากกว่า เพราะครึ่งข้างหน้าส่วนโดยสารด้านหน้าห้องเครื่องของนิสสันนิวอเมร่าเครื่องนี่วางเต็มเลยนะครับ ถึงจะเป็นอีโก้คาร์นะครับ 3 สูบ100แรงม้า 1,000 เทอร์โบ นั่นไงครับ เลยต้องเติมมากกว่า พอบวกกับผู้ขับขี่กับผู้โดยสารคู่หน้าไปแล้วทำให้ส่วนหน้ามันหนักกว่านิดนึง ส่วนหลังถึงเติมน้อยกว่า ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ที่อาจจะเติมหน้าน้อยหลังเยอะ ถ้าเป็นกระบะบรรทุกของนิสสันก็จะเติมหน้าน้อยหลังเยอะ เพราะว่าเราเน้นบรรทุก หรือวิ่งตัวเปล่าก็ต้องเติมตามมาตรฐานของเรา จะดูจากตรงไหนครับ สเปคเขาเปิดประตูไปนะครับ อยู่ที่ข้างประตูเลยนะครับ ในนิสสันนิวอเมร่าจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ว่าถ้าเติมลมยางมาตรฐาน อันนี้ขึ้นอยู่กับล้อที่เราใช้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเป็นสเปคเดิมล้อเดิมจากโรงงาน เติมสเปคนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดการ เปลี่ยนแม็กหรือเปลี่ยนยางเป็นหน้าเล็กหน้ากว้าง ก็ต้องดูอีกแบบหนึ่งว่าล้อชนิดไหน ยางชนิดไหน จะเติมเท่าไหร่ เพราะมันส่งผลด้วยครับเรื่องการประหยัดน้ำมันถ้าเติมได้มาตรฐานเนี่ยมันส่งผลให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเติมแข็งไปเยอะไปวิ่งก็จะกระด้างแข็งแข็งแต่ถ้าเติมอ่อนไปนั่นก็กินน้ำมัน นี่ครับ คือผลได้ผลเสียของการเติมลมยาง ที่สำคัญเลย เติมได้มาตรฐานจะปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่แน่นอนครับ ฝากไว้นะครับ เป็นความรู้ แล้วเจอกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ